เป้าหมายปรับเปลี่ยนได้ยืดหยุ่นกับมันให้เพียงพอทุกก้าวที่ผ่านมาไม่เคยไร้ค่า แต่มันคือรากที่จะพาเราโตได้ แล้วก็แข็งแรงขึ้นในอีกครึ่งปีหลังที่เราจะไป สวัสดีค่ะ เหมือนเดิมเลย เล่นกับเจ้ไปแล้วก็ต้องมาคุยกับเจ้กันต่อนะคะ ในคลิปสั้นเนาะพี่ฝนชวนทุกคนเริ่มต้นครึ่งปีหลังกันใหม่ด้วยการแบบว่ารีเซ็ตใจกันแบบเบาๆเนาะไม่ต้องล้างทุกอย่างไม่ต้องเปลี่ยนเป้าหมายใหม่หมดนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนคุยต่อให้ลึกขึ้นว่า แล้วเราจะรีเซ็ตเป้าหมายยังไงโดยที่ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ไม่ต้องทิ้งของเดิมแบบที่พี่ฝนบอก และที่สำคัญคือไม่กดดันตัวเองซ้ำด้วย หลายคนที่พี่ฝนรู้จักเนาะตั้งเป้าดีมากเลยเมื่อตอนต้นปี แต่พอกลางปีก็เริ่มหลุดเนาะก็พอหลุดแล้วนี่ตัดสินใจยอมแพ้ไปเลยเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ยยังไงก็ไม่ทันแล้ว หรือไม่ก็ถ้าทำไม่ต่อเนื่องมันก็ไม่มีค่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเป็นอย่างนี้กันบ่อยๆเลยเนาะใช่ไหมคะ พี่ฝนเองก็เคยเป็นเนาะแต่ความจริงเนี่ยก็คือเราไม่จำเป็นต้องทำเป้าหมายให้มัน perfect เนาะเพื่อให้มันมีคุณค่า สิ่งที่มันทำไปแล้วอะค่ะนะในครึ่งปีแรกอย่างเงี้ยมันก็คือต้นทุนแห่งความพยายามทั้งหมดของเราเหมือนกันถูกไหมไม่ใช่ว่าเราไม่ทำเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งมันค่ะ แค่เรากลับมามันก็ยังต่อยอดได้ถูกไหมทีนี้ พี่ฝนก็เลยต้องมาคุยกันแล้วแหละว่าเราจะรีเซ็ตเป้าหมายอย่างชาญฉลาดแล้วก็มีพลังได้ยังไง ก็เอาเทคนิคมาให้ สาม เทคนิคละกันนะคะอ่ะเทคนิคแรกค่ะคือเรื่องของการ reframe หรือเปลี่ยนมุมคิด ซึ่งเรื่อง reframe เนี่ยเราพูดกันบ่อยเนาะในทั้งเล่นกับเจ้คุยกับเจ้เนี่ยนะคะ เราจะมา reframe เป้าหมายค่ะ จากที่คำว่าต้องเสร็จอะ ให้กลายเป็นต้องได้เรียนรู้เปลี่ยนมุมคิดใหม่เปลี่ยนมุมมองใหม่นะถามตัวเองใหม่ว่าจากเป้าที่วางไว้อะที่วางไว้ตั้งแต่แรกอะจริงๆแล้วอะเราอยากได้อะไรกับชีวิตเรากันแน่ ถ้ามันคือการมีวินัยมันหมายถึงอะไรทำแบบค่อยเป็นค่อยไปได้ถูกไหมอ่าหรือถ้ามันคือการพัฒนาทักษะเราให้เก่งขึ้นอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเปลี่ยนวิธีก็ได้แต่ว่าไม่ต้องเปลี่ยนเป้านะคะนี่ก็ลอง reframe ดูละกันเนาะว่าเราต้องการอะไรกันแน่นะคะ การ reframe ว่าเราได้เรียนรู้อะไรมันมีคุณค่าสำหรับเรามากเลยจริงไหม เทคนิคที่สองค่ะ เทคนิคที่สองก็คือเราจะต้องมาประเมินความเหมาะสมกับชีวิตในตอนนี้ค่ะ เพราะว่าเป้าหมายที่ดีเนี่ยมันต้องสอดคล้องกับพลังที่เรามีในตอนนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นลองเขียนค่ะ แนะนำเนาะว่าให้เขียนด้วยนะ ไม่ใช่แบบพูดพึมพำพึมพำหรือว่าคิดอยู่ในหัวเนาะลองเขียนเปรียบเทียบเนี่ยดูเป้าที่ตั้งไว้ปลายปี มาดูตอนนี้ว่าแบบที่ผ่านมาครึ่งปี ได้เรียนรู้อะไร มีอะไรอยู่ในมือแล้วบ้าง แล้วก็หลังจากนั้นมาลองประเมินความเหมาะสมกับชีวิตในตอนนี้ดูถูกไหมหกเดือนที่ผ่านมาชีวิตเราเปลี่ยนได้ถูกไหมคะ บริบทในชีวิตเรา ก็ลองเขียนออกมาค่ะว่าอะไรที่มันยังใช่ แล้วอะไรที่มันไม่ไหวแล้ว เพราะอะไรนะคะ แล้วก็เก็บสิ่งที่ยังใช่ไว้ไปต่ออย่างมีสติค่ะ ถ้ามันใช่อ่ะเราก็มา ปรับมุมมองแล้วก็เปลี่ยนวิธีคิดวางแผนกันใหม่ได้ถูกปะ เทคนิคที่สามค่ะ คือการตั้ง checkpoint แบบเห็นความคืบหน้าเร็วขึ้นค่ะ ไม่ใช่ว่ารอปลายปีแล้วค่อยประเมินถูกปะว่ามันได้ไม่ได้ หรือได้ตาม เค พี ไอ ไหมหรือใดๆก็ตามค่ะ แต่พี่ฝนอยากจะให้ลองแบ่งเป้าเนาะในช่วงครึ่งปีหลังเนาะให้อยู่ในช่วงสักแบบ เจ็ด วัน สิบสี่ วัน หรือว่า หนึ่ง เดือน ความหมายของการว่าแบ่งเป้าคืออะไร คือมันไม่ได้เบนไปจากเป้าใหญ่ที่เราตั้งไว้นะคะ แต่ว่าทุกระยะหนึ่งหนึ่งอะค่ะ มันคือการซอยเป้าให้มันเล็กลงเนาะ กว่าที่จะไปถึง เหมือนเวลาเราขับรถอะถูกปะ จะไปถึงที่หมายปลายทางอะเรารู้ว่ามันกี่กิโล แล้วบางครั้งตอนเราเด็กๆเราก็นั่งนับหลักกิโลไปด้วย แล้วเราก็จะรู้สึกว่าอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อ่ะ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ถูกปะ เพราะมันเดินหน้าไปเรื่อยๆไง หลักการเดียวกันเลยค่ะ เพราะว่าคนเราอ่ะจะมีกำลังใจมากขึ้น เมื่อเห็นตัวเองเดินไปข้างหน้าเงี้ย ถึงจะไม่ไปสุดทางที่ปลายทางก็ตาม แต่เรารู้ว่าว่าเราก้าวหน้าแล้วก็คืบหน้าขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นค่ะเมื่อทำสำเร็จแล้วอะค่ะ ให้ เซเลบเรต กับมัน ให้ฉลองให้กับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆนั้นเนาะ มันจะพาให้ใจของคุณนะพร้อมที่จะไปต่อจนถึงเป้าหมายใหญ่ที่วางไว้ได้ง่ายขึ้นมากๆเลย อย่าลืมให้รางวัลตัวเองด้วยนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายค่ะ ก็วันนี้ก็อยากจะบอกจริงๆว่าครึ่งปีหลังที่เรากำลังจะดำเนินต่อไปเนี่ยค่ะ เราไม่ได้เริ่มใหม่จากศูนย์เนาะ แต่เราต้องบอกกับตัวเองว่าเราได้เริ่มจากประสบการณ์ แล้วก็ความพยายาม รวมทั้งบทเรียนทั้งหมดเลยที่เรามีติดตัวมาตลอดครึ่งปีแรกถูกไหม เราทำอะไรมาตั้งเยอะนี่ ไม่ใช่ว่าเราไม่ทำอะไรเลยถูกปะคะ ขึ้นอยู่ว่าเราถอดบทเรียนจากมันได้ไหม จริงไหม แล้วพอถอดบทเรียนจากมันได้ ประเมินบริบทที่เรามี แล้วก็จะวางแผนไปข้างหน้าได้ยังไงนะคะ พี่ฝนเคยบอกใน อี พี ก่อนโน้นว่าเป้าหมายปรับเปลี่ยนได้ถูกไหมคะ ยืดหยุ่นกับมันให้เพียงพอในโลกใบนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นทุกก้าวที่ผ่านมาค่ะ ในครึ่งปีแรกไม่เคยไร้ค่าเลยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ถึงเป้าที่เราวางไว้เนาะ ตั้งแต่ต้นปีว่าปลายปีจะเป็นแบบนี้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันคือรากเนาะ คือรากเลยนะ ที่จะพาเราโตได้ แล้วก็แข็งแรงขึ้นในอีกครึ่งปีหลังที่เราจะไป เพราะฉะนั้นเห็นคุณค่าของมันนะคะ แล้วก็เดินต่อไปอย่างมั่นคงค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เป้าหมายมันไม่ต้องสมบูรณ์แบบค่ะ แค่มีใจอยู่กับมันได้อย่างต่อเนื่องเนี่ย ก็เพียงพอแล้วนะคะ อันนี้พี่ฝนหมายถึงเป้าหมายในชีวิตนะ แต่ถ้าเป็นคนทำงานนะคะ ถ้าเกิดแบบว่าองค์กรของท่านวาง เค พี ไอ อะไรใดๆไว้ อันนั้นก็อีกเรื่องนะ โอเคนะ เพียงแต่ลองนึกดูดีๆค่ะ สิ่งที่คุณได้เรียนรู้มาจนถึงตอนนี้เนาะ เล่นกับเจ้มาคุยกับเจ้มาค่ะ ประยุกต์ใช้ได้ด้วย เพราะฉะนั้น เวลาของ อี พี นี้ก็หมดลงแล้วนะคะ โอ้โห รู้สึกสั้นนะ หรือต่อไปเราจะ เพิ่มคุยกับเจ้เป็น <laughs> สิบ นาที จะมีใครคุยไหม อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ